มหาวิทยาลัยสวนดุสิตมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับทางสำนักงาน กสทช.และภาคีเครือข่ายมากถึง 21 แห่ง การส่งเสริมให้ประชาชนทุกกลุ่ม ทุกวัย เข้าถึงและใช้ประโยชน์ทางดิจิทัลได้อย่างหลากหลาย เท่าเทียม และรู้เท่าทัน เป็นสิ่งสำคัญในยุคดิจิทัล เรามีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในหลากหลายศาสตร์ ที่พร้อมพัฒนาหลักสูตรและจัดการเรียนการสอน เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชน นอกจากนี้เรายังมีหน่วยงานให้บริการล่ามภาษามือ ซึ่งสามารถส่งเสริมและสนับสนุนให้ความรู้กับผู้พิการทางการได้ยิน อีกทั้งมีวิทยาเขตและศูนย์การศึกษา ซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งในการให้บริการทางวิชาการ ดิฉันเชื่อมั่นว่าในการร่วมมือครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างสังคมดิจิทัลที่เท่าเทียมและยั่งยืน ขอขอบคุณที่ให้มหาวิทยาลัยสวนดุสิตเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ยุคดิจิทัล ขอบคุณค่ะ